สบายดีสบายดีสวัสดีพี่พี เอฟ ซี บทุกคนเด้อสบายดีกันตอนแลงพี่พี เอฟ ซี ตอนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็คือหกโมงแลงเนาะพี่พี เอฟ ซี เนาะ นางถ่ายอยู่ในห้องยานแต่ฟ้าสิมืดก่อนตอนนี้นะพี่พี เอฟ ซี เพราะว่าอ่าฝนใกล้สิตกแล้วเนาะพี่พี เอฟ ซี เนาะเรื่องราวของคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวที่น้องลี่เองได้มาจากช่องไทยโฟกัสข่าว พี พี เอฟ ซี ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับหลายๆ เรื่องราวของคลิปวิดีโอนี้เพิ่นได้เฮ็ดคลิปอ่าคนเวียดนามหรือเอิ้นว่าสื่อดังของเวียดนามก็ได้เนาะหลายคนทั้งทั้งคนเวียดนามเองและก็ทั้งสื่อดังเองเพิ่นพากันสงสัยว่าเป็นหยังอยู่ไทยขนาดรถติดคล้ายคือกันกับเวียดนามเลยเนาะแต่สิ่งที่แตกต่างกันเลยก็คือเสียงแตรอยู่ประเทศไทยหรือว่าอยู่กรุงเทพหั่นน่ะอันถึงรถสิติดแต่ก็แทบสิบ่ได้ยินเสียงแบบเสียงแตรเลยสินะเนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะอ่าสิได้ยินแท้ๆแม่นตอนที่ แบบ เหตุจำเป็นแท้ๆสินะคนตัดหน้ารถเอ้ยจังซี่เนาะก็เฮาก็สิได้ยินสินะ พี พี เอฟ ซี เนาะแต่ตรงกันข้ามกันอยู่ที่เวียดนามหันเพิ่นสิบีบแตรเป็นชีวิตจิตใจเลยเนาะบัดทีนี้น้องลี่เองสิพา พี พี เอฟ ซี มาเบิ่ง พี พี เอฟ ซี ทำไมคนไทยไม่บีบแตรเนาะสื่อใหญ่เวียดนาม บินตรงจากเวียดนามมากรุงเทพเลยเพื่อเฮ็ดข่าวข่าวนี้เฉพาะเลย พี พี เอฟ ซี แล้วน้องลี่เองหลังจากที่พาไปเบิ่งคลิปวิดีโอนี้แล้วน้องลี่เองกะสิมาแชร์มุมมอง น้องลี่ที่เคยได้ไปทั้งประเทศไทยและกับประเทศเวียดนามเนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะโอเคปะเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปวิดีโอนี้กันแล้วเราค่อยไปเว้าไปลมกันอีกเทื่อนึงอยู่ในท้ายคลิปวิดีโอสำหรับคลิปต้นฉบับน้องลี่เองสิปักไว้ให้ในใต้คอมเมนต์เด้อ ไปเบิ่งคลิปนี้กัน
สวัสดีค่ะทุกคน
มามาเบิ่งคลิปวิดีโอนี้กัน
เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบนท้องถนนในประเทศไทยถึงได้เงียบสงบจนน่าแปลกใจ ในขณะที่หลายประเทศแตรรถบีบกันระงมเหมือนซ้อมสงครามแต่ประเทศไทยกลับแทบไม่มีเสียงแตรให้ได้ยินเลย เรื่องนี้ทำให้ถึงกับสื่อใหญ่อย่าง บี บี ซี เวียดนามต้องเดินทางบินตรงมาตามหาความจริงกันถึงกรุงเทพประเทศไทยเพื่อหาคำตอบว่า ทำไมคนไทยถึงไม่บีบแตร ผู้สื่อข่าวสาวจาก บี บี ซี เวียดนามพูดเปิดคลิปว่า ตอนนี้ฉันยืนอยู่กลางกรุงเทพประเทศไทยที่ซึ่งถนนค่อนข้างติดขัดเช่นเดียวกับในเวียดนามแต่ที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงก็คือความเงียบค่ะไม่มีเสียงแตรเลยแม้แต่นิดเดียว ด้วยความสงสัยเธอจึงตัดสินใจเดินไปสัมภาษณ์คนไทยจริงๆว่า ทำไมคนไทยไม่บีบแตร คนแรกที่เธอเข้าไปพูดคุยด้วยคือพี่คนขับแท็กซี่ซึ่งเล่าให้ฟังว่า ผมขับรถมาสิบห้าปีแล้วครับคนไทยเป็นพุทธศาสนิกชนเชื่อในความมีน้ำใจมีมารยาทและไม่ชอบเสียงดังเราจะบีบแตรเฉพาะตอนจำเป็นจริงๆเท่านั้นเช่นรถจะชนหรือมีเหตุฉุกเฉินครับ
อื ม
Và trải nghiệm nhé.
เมืองไทยเป็นเมืองพุทธครับ เป็นเมืองที่สดใสงดงาม น้ำใจงาม ไม่ชอบบีบแตร เป็นเมืองที่มีมารยาทในการขับขี่ยานพาหนะครับผม การใช้เสียงแตรในประเทศไทยครับ ใช้จะใช้เฉพาะไอในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น
ต่อมาเธอลองเข้าไปคุยกับพี่วินมอเตอร์ไซค์อีกคน พี่วินบอกว่า การบีบแตรจะทำให้คนรอบข้างตกใจครับแถมทำให้เสียสมาธิในการขับขี่อีกด้วยคนไทยจึงไม่ค่อยใช้แตรรถครับ
อืม
ไม่หยุดแค่นั้นผู้สื่อข่าว บี บี ซี เวียดนามยังสัมภาษณ์สาวเวียดนามที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยอีกด้วย สาวเวียดนามคนแรกกล่าวว่า ที่เวียดนามถนนแคบคนขับเลยต้องบีบแตรเพื่อแจ้งตำแหน่งตัวเองค่ะแต่ที่ไทยคนขับจะมีน้ำใจไม่เบียดไม่แซงแบบอันตรายเลยไม่ต้องใช้แตรบ่อยๆ อีกคนเสริมว่า ฉันก็ใช้แตรเท่าที่จำเป็นค่ะเพราะการบีบแตรมากเกินไปจะทำให้คนอื่นตกใจและบางครั้งอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เพราะมือจะยุ่งกับแตรแทนที่จะจับพวงมาลัยดีๆ
อืม
ผู้สื่อข่าวยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าที่เวียดนามมลพิษทางเสียงจากรถยนต์และมอเตอร์ไซค์เป็นปัญหาใหญ่มากโดยเฉพาะในฮานอยที่มีรถจดทะเบียนกว่า แปด ล้านคันในฮานอยและโฮจิมินห์ซิตี้อีก เก้า ล้านคัน และแตรรถในเวียดนามก็มักจะมีเสียงดังเกินกฎหมายกำหนดที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เดซิเบลอีกด้วย สาวเวียดนามคนหนึ่งที่อยู่ไทยพูดทิ้งท้ายว่า วันทำงานก็เหนื่อยพอแล้วค่ะแค่อยากกลับบ้านเงียบๆไม่อยากฟังเสียงแตรอีกเลยและในเมื่อเรารู้เหตุผลจากฝั่งคนไทยแล้ว เรามาฟังเสียงจากโลกออนไลน์กันบ้างดีกว่าค่ะ สิบความคิดเห็นจากชาวเวียดนามเกี่ยวกับเรื่องนี้จะคิดยังไงกันบ้าง ความคิดเห็นที่หนึ่ง ฉันเคยไปกรุงเทพมาสองครั้ง จริงๆค่ะถนนเงียบมากรู้สึกสงบกว่าฮานอยหลายเท่า
อืม
ความคิดเห็นที่สอง อยากให้วัฒนธรรมการขับรถของไทยมาอยู่ในเวียดนามบ้างจะได้ไม่ต้องฟังเสียงแตรทั้งวันความคิดเห็นที่สาม คนไทยใจเย็นมากไม่รีบบีบแตรใส่กันเหมือนที่บ้านเรา ความคิดเห็นที่สี่ ฟังแล้วรู้สึกอายเลยค่ะเราบีบแตรกันจนชินจนลืมว่ามันรบกวนคนอื่น ความคิดเห็นที่ห้า มารยาทบนท้องถนนของไทยคือสิ่งที่เวียดนามควรเรียนรู้ ความคิดเห็นที่หก อยากย้ายไปอยู่กรุงเทพเลยค่ะแค่ไม่มีเสียงแตรก็น่าอยู่มากแล้วความคิดเห็นที่เจ็ด ในโฮจิมินห์ซิตี้ไม่มีใครบีบแตรคือแปลกแต่ที่กรุงเทพไม่มีใครบีบแตรคือเรื่องปกติ ความคิดเห็นที่แปด วัฒนธรรมสะท้อนผ่านเสียงแตรได้จริงๆไทยกับเวียดนามต่างกันชัดเจน ความคิดเห็นที่เก้า การไม่บีบแตรของคนไทยคือการให้เกียรติกันอย่างหนึ่งเลยนะ ความคิดเห็นที่สิบ ขอปรบมือให้ความมีวินัยและความเงียบของถนนในไทยเลยค่ะประทับใจมาก
อืม
และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่า ความสงบคือวัฒนธรรม และความเงียบคือมารยาทบนท้องถนนของคนไทย
เป็นจั่งใดกันเด้ พี พี เอฟ ซี หลังจากที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วตั้งแต่ต้นจนจบผู้ใดสิคอมเมนต์อีหยังกะพากันคอมเมนต์อย่างสุภาพเด้อ พี พี เอฟ ซี เด้อเนาะสำหรับน้องลี่เองได้ไปทางไทยแล้วก็ได้ไปทางเวียดนามแต่ว่าเวียดนามนี่น้องลี่เองพัดบ่ได้ไปฮานอยหั้นนะบ่ได้ไปเมืองเมืองเอกของเพิ่นเนาะแต่ว่าประเทศไทยหั้นน้องลี่พัดได้ไปอ่ากรุงเทพแล้วเนาะก็บ่แน่ใจว่าสิอ่าเปรียบเทียบกันจั่งใดเรื่องการสัญจรเนาะแต่ว่าแน่นอนสิ่งที่เห็นต่างกันแบบชัดเจนเลยถ้าเทียบแบบต่างจังหวัดก็คืออยู่เวียดนามเนาะอยู่อ่าเมืองอยู่แขวงหรือว่าอยู่จังหวัดแทงหัวที่น้องลี่เองไปไปบ้านแฟนอ้ายของอะไปบ้านแฟนอ้ายของน้องลี่สาวฮานาเนาะซึ่งเป็นต่างจังหวัดนั่นแหละ พี พี เอฟ ซี แต่ว่าตัวเมืองเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่พอสมควรเลยเจริญเลยแหละ พี พี เอฟ ซี คือจากที่น้องลี่เองถ่ายคลิปให้เบิ่งอ่าเรื่องการขับขี่นี่นะ พี พี เอฟ ซี กฎจราจรเพิ่นค่อนข้างแบบเข้มงวดขนาดเลยเด้ พี พี เอฟ ซี เนาะคนคนที่บ่มีใบขับขี่นี่สิไปขับบ่ได้เลยเนาะสิไปขับนี่บ่ได้เลยถ้าถูกปรับมาเทื่อนึงนี่ก็คือปรับแฮงขนาดเลยเนาะแล้วถ้าหากอ่าปรับเทื่อนึงปรับแฮงแล้วบัดทีนี้คนก็บ่ค่อยบ่ค่อยอยากผิดกฎหมายกันได้ตามที่ครอบครัวแฟนของอ้ายน้องลี่เพิ่นเล่าให้ฟังเนาะเรื่องการบีบแตรนี่ก็คือบีบสนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียวเลยล่ะ พี พี เอฟ ซี คือเฮาเป็นคนต่างชาติจังซี่เนาะสิไปเดินข้ามถนนเองนี่แม่นบ่ได้เด็ดขาดก็บ่แน่ใจว่าผู้อื่นได้บ่แต่ว่าสำหรับน้องลี่เองแม่นบ่กล้าเนาะด้วยความที่แบบรถมันหลายแท้ๆ พี พี เอฟ ซี แล้วแต่ละคนก็สิบีบแตรปีดปาดปีดปาดแล้วแกแต่ละคนหั้นบ่แม่นคือแกบ้านเฮา พี พี เอฟ ซี แกบ้านเฮาสิแม่นปีกปีกนี่เนาะอันนั้นสิเอ็ดเป็นเสียงเพลงก็มีคือกัน พี พี เอฟ ซี อันปีกบาทนึงนี้มันสิดังมันสิดังสะท้อนอยู่หั่นแหละประมาณห้าบาทนี่แหละ <laughs> เบิ่งแล้วก็ตลกดีได้เรื่องแกของบางคนหั้นนะ พี พี เอฟ ซี เนาะคือแบบเออคือแบบว่าน้องเองก็บ่แน่ใจสิว่านะ พี พี เอฟ ซี บ่บ่ฮู้ว่าสิว่าหั้นน่ะเนาะน้องเองก็สงสัยว่าเป็นหยังเพิ่นคือบีบแตรบางทีหั้นบ่ได้มีรถด้วยซ้ำ พี พี เอฟ ซี ครอบครัวของแฟนอ้ายน้องลี่เพิ่นให้คำตอบมาว่าถ้าเฮาบ่บีบแตรหั้นนะอีกฝ่ายที่ตรงกันข้ามสมมุติเฮาไปทางนี้ฝ่ายที่สิมาสินะเขาเจ้าบ่ฮู้ว่ามีรถอยู่นี่เฮาก็เลยต้องได้บีบแตรเตือนไปว่าเออข้อยอยู่นี่เด้ออีหยังประมาณนั้นนะ พี พี เอฟ ซี ถึงแม้บางแยกที่เป็นแยกอ่า อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาจังซี่ถึงแม้เฮาเห็นอยู่ละซ้ายก็บ่มีขวาก็บ่มีทางหน้าก็บ่มีเพิ่นก็ยังบีบอยู่คือเก่า พี พี เอฟ ซี อันนี้มันก็กลายเป็นความเคยชินของเพิ่นแล้วเนาะน้องลี่ตอนไปหันขี่รถอ่ารถเมล์ระหว่างประเทศไปเนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะข้ามด่านอยู่ลาวนี่เพิ่นก็บ่บีบได้รถเมล์เพิ่นก็บ่บีบเวลาอยู่ลาวนี่นะแต่พอข้ามไปเวียดนามปั๊บเท่านั้นแหละ พี พี เอฟ ซี ทุกซอยทุกแยกเพิ่นสิบีบเพิ่นสิบีบและแกเพิ่นหันสิเสียงดังฟังชัดสุดๆเลย พี พี เอฟ ซี เนาะอันนี้คืออยู่ในเวียดนามเนาะอยู่ฮานอยนี่อยู่แข่งแทงหัวแข่งของสาวฮานาเพิ่นอยู่หั่นน่ะยังเป็นแข่งน้อยๆ พี พี เอฟ ซี แต่ว่าฮานอยนี่น้องลี่เองบ่ฮู้ว่าสิว่าเลยอายว่าให้ฟังหั่นน่ะความแก่เอ่ยความรถจักรเอ่ยสินะเฮาสิให้เฮาขับเฮาเป็นคนต่างชาติไปนี่สิเหียนขับเองนี่แม่นบ่ได้เด็ดขาดถ้าบ่มีผู้ที่ขี่นำไปก่อนเนาะและสำหรับประเทศไทยประเทศไทยพัดจีเป็นสไตล์แบบเงียบๆเจ้าก็ขี่ไปพอเจ้าข้อยก็ขี่ไปพอข้อยสิบีบแท้ๆแม่นตอนอ่าขี่ตัดหน้ากันบ่สิเกิดอุบัติเหตุบ่อิหยังประมาณนั้นเนาะแบบจำเป็นแล้วจึงบีบแต่น้องลี่เองเห็นข่าวมาว่าอยู่ไทยหั่นน่ะถ้าเฮาขี่รถไปแล้วไปบีบแกใส่รัวๆหั่นน่ะปีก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 เอซี่ใส่หั่นน่ะแล้วแม่นเตรียมเกิดเรื่องแม่นบ่ พี พี เอฟ ซี เพราะว่าน้องลี่เองเห็นอยู่ตาม TikTok ค่อนข้างหลายนี่คือความแตกต่างอยู่เวียดนามพัดบ่สนใจมันกลายเป็นวัฒนธรรมของเพิ่นไปแล้วแต่ว่าอยู่ไทยพัดจีอาศัยอ่าความเงียบอาศัยแบบว่าจำเป็นแท้ๆจึงบีบสินะถ้าผู้ใดบีบแกใส่รัวๆนี่ก็คือแบบเตรียมมีเรื่องเลยแม่นบ่ พี พี เอฟ ซี อันนี้ผู้ใดที่อ่าฮู้ผู้ใดที่เป็นคนไทยสามารถคอมเมนต์บอกน้องลี่ได้อยู่ลาวคือกันอยู่ลาวนี่น้องลี่เองสังเกตคล้ายๆคือไทย พี พี เอฟ ซี เรื่องการสัญจรอีหยังเฮาหั่นนะเรื่องเรื่องแบบบีบกอกบีบแก่เด้ออันนี้เด้อเนาะเรื่องบีบแก่นี่นะคือไทยเลยถ้าผู้ใดที่ไปบีบอ่ะสมมุติเฮาขี่รถใหญ่ไปก่อนแล้วมีรถรถใหญ่อีกคันนำก้นแล้วมาบีบแกรัวๆใส่สินะผู้ขับก็สิแบบหัวฮ้อนขึ้นมาทันทีเลยอันนี้น้องเองสังเกตสังเกตมาเนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะคล้ายๆคือกันไทยกับลาวเรื่องบีบแกนี่นะแต่ว่าเวียดนามเพิ่นพัดบ่ถือเรื่องนี้เนาะมันก็คือว่าแหละ พี พี เอฟ ซี ต่างวัฒนธรรมเนาะต่างวัฒนธรรมต่างกันเนาะ แล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์คลิปวิดีโอนี้ออกมา พี พี เอฟ ซี ด้วยความที่อ่าเวียดนามกับไทยนี่เพิ่นแตกต่างกันหลายเนาะเรื่องการสัญจรคือกันแต่ว่าเรื่องบีบแตรนี่ต่างกันสื่อดังของเวียดนาม บี บี ซี เวียดนามนี่นะ พี พี เอฟ ซี เพิ่นลงทุนบินจากเวียดนามเพื่อมากรุงเทพเพื่อเฮ็ดข่าวนี้เฉพาะเลยเนาะเพิ่นก็ได้ไปสัมภาษณ์ทั้งคนเวียดนามที่อยู่ในไทยทั้งผู้ที่สัญจรแบบซุมื้อซุมื้อเลยก็คือพี่วินมอเตอร์ไซค์กับแท็กซี่เพิ่นก็คือแบบเลือกสัมภาษณ์ถึกคนแท้ๆเนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะก็สิประมาณนี้แหละ พี พี เอฟ ซี สำหรับน้องลี่เองเรื่องอาหารการกินแล้วแม่นขอยกให้ไทยเนาะเพราะว่าไทยหันนึ่งมาก็คือคล้ายกันแฮงกินคล้ายกันกับลาวแฮงน้องลี่เองเป็นคนลาวก็เลยว่ารู้สึกถูกปากเรื่องอาหารการกินแม่นสิไปทางไทยหลายก่อนทางเวียดนามถ้าถามถ้าถามว่าอันใดที่เวียดนามน้องลี่เองมักที่สุดก็จะเป็นจำพวกข้าวจี้เนาะเพราะว่าน้องลี่เองหันเป็นคนที่มักกินแบบข้าวจี้มักกินอันจำพวกนี้สินะก็เลยว่าถ้าเป็นข้าวจี้นี่แม่นของเวียดนามนี่แซ่บแท้ พี พี เอฟ ซี ถ้าเป็นจากเวียดนามแท้ๆนะเนาะก็คือน้องลี่เองได้ไปกินอยู่ร้านกาแฟดังกาแฟนั้นชื่อว่าเลนอีหยังสักอย่างนี่แหละ พี พี เอฟ ซี ป๊าดแซ่บแท้แซ่บว่า พี พี เอฟ ซี แซ่บแฮงแต่ว่าค่อนข้างดังดังแฮงแล้วก็ค่อนข้างแพงแพงแฮงอีก พี พี เอฟ ซี เอิ้นว่าเป็นระดับแบรนด์แบรนด์ระดับประเทศเลยเนาะแซ่บแฮงถ้าถ้าได้ไปเดี๋ยวน้องลี่เองสิถ่ายให้เบิ่งเนาะน้องลี่เองก็มีแผนว่าสิไปช่วงเดือนหกนี้ถ้าหากบ่ได้คาเฮียนหั้นนะ พี พี เอฟ ซี น้องลี่เองสิไปพร้อมกับอ้ายกับสาวฮานาเนาะแต่ก็รอลุ้นเบิ่งว่าสิไปเฮ็ดอิหยังบ่แม่นไปเที่ยวเนาะเทื่อนี้แม่นไปธุระก็รอลุ้นเบิ่งว่าสิได้ไปบ่มันค่อนข้างเอียงไปในทางที่สิบ่ได้ไปเพราะว่าน้องลี่เองลงคอร์สเรียนแล้วเนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะลงน้องลี่ลงเฮียนอยู่สองบ่อนเฮียนอ่าอยู่สถาอยู่สถาบันลาวอเมริกากับเฮียนเพิ่มเนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะแต่ก็รอลุ้นเบิ่งนำกันเด้อเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อสบายดีสวัสดีเด้อ